สวัสดีทุกๆคน วันนี้เข้าสู่วันที่สองหลังคลอดแล้ว
อือฮึ
กับข้าวโรงพยาบาลอุดรน่ากินมากเลย
วันนี้เมนูข้าวคลุกกะปิค่ะ
ข้าวคลุกกะปิ คุณพ่อซื้อน้ำมะพร้าวให้คุณแม่ ส่วนอลิชา น้องอลิส คุณย่าเอาผ้าห่มมาคลุมยัดๆไว้ให้เหมือนคนกอด นอนหลับปุ๋ยไปแล้ว เห็นแต่กองผ้าแทบไม่เห็นน้องอลิสเลย เห็นน้องอลิสแป๊บๆให้อลิสหลับก่อนเดี๋ยวค่อยปลุกมากินนมอีกที แล้วก็นี่ป้าย welcome นี่ตอนนี้รอคุณปู่มาเล่นด้วยอยู่ คุณปู่ไปนวดเจ็บเข่าข้างขวาเดี๋ยวก็มา อ้าวคุณย่าออกมาจากห้องน้ำแล้ว ง่ายคุณย่าหวัดดีทุกๆคน ง่ายผลงานคุณย่าทำผ้าห่มให้เอาอลิส ผ้าห่มกุ๊กกุ๊ก เดี๋ยวสักพักให้คุณย่าอุ้มเรื่องจะได้กินนม
อืม
งั้นรอคุณปู่ไปนวดก่อน โทรแล้วก็ยังไม่มีใครรับ
อืม เที่ยงเที่ยงละ
เออนี่มีคนเอาของมาฝากเยอะเลย
เที่ยงงวด
อาจารย์วิสิตก็ซื้อของมาฝากน้องๆพยาบาล
สาม
น้องๆ Resident สูติกรรม น้องแป้ง น้องเติร์ด น้องต่างๆพากันซื้อของมาเยอะแยะ แล้วก็เนี่ยน้องพยาบาลเพิ่งซื้อของมาให้ นี่แล้วก็นมมาฝากคุณแม่ด้วย โอ้น่ารักกันมาก คุณย่ากล้ามใหญ่แข็งแรงยกของออกมา
แข็งแรง ดูดิ
<laughs>
ลูกขนาดไม่เล่นกล้ามนะพี่ต้นดู
ดูคุณย่าโชว์กล้ามให้น้องอลิสดูตอนโต กล้ามคุณย่ากล้ามคุณพ่อ <laughs> อ้าวคุณย่าอุ้มหลานสาวแล้วเว้ย ไหนยิ้มสิลูก
โอ้โอ้ดูดูปากดูปาก
อะไรนะเห็นคุณย่าไหม
ไม่ลืมตาสักที ลืมตาลืมตา ลืมตาเร็วยิ้มละ
ไหนดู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 
ลืมตาเร็ว
จ้าจ้าจ้า ลูกใครวะ ลูกใครเด้ลูกใคร มันเป็นลูกใครลูก
ยิ้มยิ้ม
ทำหน้าเหมือนอาโต้งแท้ ไม่มันทำหน้าเหมือนอาโต้งวะ <laughs> ลูกใครลูก
งิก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 ตื่นตื่น
เออตื่นมากินนมก่อนเดี๋ยวให้หลับต่ออุ้ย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 
ตื่น ตื่น ยังไม่เห็นลืมตาเลย
เมื่อวานอาโต้งก็ถามว่าให้ลูกมึงลืมตายังวะบอกให้ลูกคนไม่ใช่ลูกหมา <laughs> มันลืมตาได้อยู่ <laughs> อุตุอุตุอุตุ เครียดหนูไม่ใช่หมาน้อยนะ
คิ้วทำไมไม่ไม่มีอะคิ้วนะคิ้วเหมือนแม่บอกไม่ไม่คิ้วเหมือนย่ากับเหมือนนั่นพ่อบอก
โอ้ยคุณย่าเหอะหลาน
เหมือนคุณตาบอกค่าคิ้วคุณตาละดำลิตีคิ้วพี่ต้นดำเด้ง
อียะยะยะ เอ้ยรอคุณตาคุณยายมาดูเด้อ
ลืมตาลืมตา
<laughs> คุณปู่คุณย่าได้ดูก่อนเด้อ
ตา ลืมตาลืม
เออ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 
ลืม ลืม
เออเครียดอะจ๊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 ะ
ลืมตา ทำหน้ายุ่ง
อย่ายุ่งกับหนูหนูอยากนอนอย่าลืมนะลืมนะลืมนะ
ลืม อลิสลืมตาลืมตา
นิด
ลืมตา
มา
ลืมตา
เงียบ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 
ลืมตา
เอ๋ยหมาง่วง ไหนคุณแม่บอกว่าตาสวยลูก
คุณแม่ชมลูกสาวเอง
ถุงเท้าสวยจังถุงเท้าก็สวยถุงมือก็น่ารัก ดูหน้าคุณย่าสวยเหมือนคุณย่าหรือคุณแม่ดี
ช่วยคุณแม่แล้วเนาะคุณย่าแก่แล้ว
คุณย่าคุณแม่สวยทั้งคู่
เงียบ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 
อ่ะยิ้มไม่ชมหนูสวยหนูยิ้ม หนูชอบหนูสวยหนูยิ้ม
เออยิ้มหวานแล้วเออเริ่มจะตอบแล้ว
หนูอยากยิ้มหนูชอบโอ้ยรักลูก
เริ่มเริ่มอยากพูดกับเราละ
อันแน่อะไรลูกยิ้มเหรอลูก
เออ
เขาพูดกับแม่ซื้อ
ว่าแต่แต่
ยิ้มหวาน
หรอกเขาไม่ได้คุยกับเรา
แต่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 
เขาคุยกับแม่ซื้อ
คุยกับแม่ซื้อเหรอ
กับไม่ซื้อเหรอลูกว้าย
แต่พ่อจ่ายค่าห้องนะลูก
อืม
เออ
<laughs> เอ้ยคนสวย
เออคุยกับไม่ซื้อเหรอ
ไหนไหนใส่ที่คาดผมให้ลูกสิ
นี่ที่คาดผมแม่เอามาอันเดียว <laughs>
ไหนใส่ที่คาดผมให้คุณแม่ดูส
เป็นเจ้าหญิงนะ
ิ ไหนเจ้าหญิงของพ่อเจ้าหญิงของคุณย่าเจ้าหญิงของแม่ อะตุอะตะอะตุ
โอ้ยชอบไหมลูก
อะตุอะตะอะตุ
ชอบไหมคะ มีโบใหญ่เลยลูกโบเจ้าหญิงใหญ
เอ้ ยอายอายเหรอ่ลูก
มี คนนวดขาให้นี่
Do you like this?
ใครนวดขาให้นี่
เออ
Do you like your little crown?
เออ อืม
I love you.
อืมเออ
นั่น
อายอาย
อ่า
นั่น
จ้าหลุดแล้ว
อยู่ยังไงมัน
เออ
ใหญ่ไปเดี๋ยวโตขึ้นมาก็จะใส่พอดีลูก
พอแล้วนะเดี๋ยวแอร์สาดมันจะหนาวมันจะเป็นหวัด
อืม Who is your daddy?
เอาละ ห่อเลย
Okay. อ้าวหาวเหรอ เฮ้ยว่าไงโต้ง เฮ้ยอาโต้ง
มันไม่สวยเลยนะ
Welcome baby Alice
คุณย่ากำลังจัดท่าให้หลาน
ให้คุณปู่อุ้มอุ้มน้องอลิส
ปู่กลัวอลิสขางอก็เลยบอกให้คุณย่าจัดขาให้อลิส
โต้งถึงบ้าน ถึงบ้านแล้วบอกลูก
อลิสนะอาเรียกนะ
นายอาโต้งเรียกแล้วทำหน้ายังไงลูก
อาโต้งเรียกนะ
ให้แม่ถือไหมแม่ถือไหมคะ
มาแม่ถือให้ ไป
หลับเลยกินนมเสร็จแล้วหลับ
<laughs>
ยิ้มหวานไหม
เออพี่โต้งเห็นนาลีเออเออลืมตาใหญ่เลยลูก
ยิ้มหวานไหมลูกนะ ฮะ เออ <laughs> นะโอ้ดูย่าสิเป็นไงย่าฮะเอ๊ะ
ดูแล้วดูย่าทุกวันแล้ว
เออ นี่หันมามองย่าเอ๊ะ
แต่แต่
จ้า เอ๊ะ บิดขี้เกียจเหรอลูกหืม บิดขี้เกียจเหรอเหรอ บิดขี้เกียจเหรอ เหรอโอ้ โอ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก
้ บิดขี้เกียจเหรอลูกหืม
ทำไม
ฮะ
ทำไมคุณพ่อคุณปู่คุณอาเสียงเหมือนกันหมดเลยหน้าเหมือนกันหมดใครเป็นพ่อหนูลูก <laughs> งง
จ้าจ้า
ใครเป็นพ่อหนูกันแน่
จ้าจ้า เหรอลูกฮะ
อลิกำลังงงทำไมเหมือนกันหมด
โอ้
เอามาดูคุณย่าออกกำลังกายให้อลิส
ให้ออกกำลังกายเลยโอ้ยลูบขาให้ลูบขาให้ลูบขาลูบแขนลูบแข้งลูบขาโอ้ลูบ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  ลูบลูบแข้งลูบขาลูบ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 
ดูดู ดูคุณแม่
ลูบลูบขาลูบแข้งโอ้ยอย่าให้งอนะอย่าให้งอนะลูบแข้งลูบขา อย่างงอขึ้นอย่างนั้นสิเหยียด นี่มันงอจนเคยตัวแล้ว
ไม้มันเป็นไรหรอก็เป็นธรรมดาของเด็ก
แสดง อืม
แม่เอ้ยตื่นเต้น <laughs> นี่คุณปู่คุณย่ามาเยี่ยมอลิส
คนมีบุญมาเกิดเนาะแม่สวดมนต์
เออพอดีรอเดี๋ยวค่อยเล่นกันเพราะว่าอลิสกินนมอยู่วันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้ววันที่สอง
แม่บอกว่า
ช่วงเย็นก็ มาดูอลิสมีเหลืองนิดหน่อยไม่รู้ว่าเป็นเพราะหมูเลือดไม่เข้ากันหรือเปล่า
นะ ลูกสาว
แต่ก็ดูดูดีนมแม่ก็เริ่มมาแล้วให้ดูนมแม่ไกลๆนะฮะ
ท่านเจียบกง
นี่ ติดป้ายไว้ เดี๋ยวคุณปู่จะเป็นคนอุ้มอลิสเลอเอง
ได้
โชว์ skill อุ้มอลิสตอนเลอ หายทักทายทุกคนที่แม่กับพ่อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
อีหยังเนาะฮัลโหล
ให้อลิโตเร็วๆเด้อ
ฮัลโหลฮัลโหลคือคือน้าน้านวลกินเบียร์
ฮัลโหลฮัลโหลลองมา
<laughs> อ่าเดี๋ยวตัดกลับมาดูอีกทีทีหลังเนาะ